สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมา มา มา มาทำอะไรวะ มาจัดแพ็คแมนยูซะหน่อยวะ แม่ มีหลายตัวที่ยังไม่มีเลยนะแมนยูเนี่ย นะ เดี๋ยวไปดู full team แมนยูก่อน ขาดตัวไหนวะเนี่ย อยากได้ feature เหมือนกันนะ full team แมนยูอยู่ตรงไหนวะ full แมนยู ลืมจัดไว้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่แหละ <laughs> ไม่ใช่แหละ ลืมจัดไว้เหรอวะ อ่า อันนี้ไม่ใช่ สวยละ สงสัยไม่ได้จัดวะ สงสัยไม่ได้จัด นะ น่าจะไม่ได้จัดไว้ ช่างมัน นะผม ที่รู้ๆคือมันยังไม่มีบรูโน่ เฟอร์นันเดส นะครับผม มาซิยาวเรดฟอร์ด มีแล้ว จำได้ว่ามี เด เค อาร์ ก็มี นะฮะ มาติกเนี่ย มาติกยังไม่มีว่ะ ไม่ไกว น่าจะยังนะ ไม่ไกวยัง มาติกยัง บรูโน่ยัง วันบิสก้ามีแล้ว นี่ใครวะเนี่ย เปเรรา น่าจะยัง แต่ไม่อยากได้บอลทองนะ ไม่ไกว มาติก แล้วก็บรูโน่ เฟอร์นันเดส นะครับผม โอเค ไป บรูโน่ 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 <laughs> ยังไม่มีนะฮะ มา เอ้า หมุน เฮ้ย นึกว่าจะค้างซะแล้ว นะครับผม บรูโน่ เฟอร์นันเดส เว้ย ขอ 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 เท้าขวา อืม น่าจะ เบอร์สิบ เรดฟอร์ดว่ะ อืม เหมือนจะมีแล้วนะ เรดฟอร์ด นะ น่าจะมีแล้วแหละนะผม ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ก็ไม่เป็นไร มาอีกก็เก็บอีกนะ เรื่อยๆ นะครับผม วันนี้แมนยู บาซ่าไว้ก่อน เอาแมนยูก่อน เอาบรูโน่ก่อนนะ มา เท้า เอ้ย เดี๋ยว โอ้โห ดวงดีหรือดวงซวยวะเนี่ย โอ้โห ฮ่า โคตรเซ็งอ่ะ ตรงๆเลยนะ โคตรเซ็งอ่ะ แหม ทำไมต้องเป็นตัวซ้ำด้วยวะ เซ็งชิบหาย โอ้โห เบอร์ โอ้ ไม่ไกวก็ยังดี ไม่ไกวก็ยังดี นะฮะ ขอย้ายซ้ำก็แล้วกัน แต่ผมจำได้ว่าผมยังไม่มีนะ ต้องไปดูอีกทีฮะ ว่ามันซ้ำกันหรือเปล่า ว่ามันซ้ำกันหรือเปล่า ไปดูก่อน มันหมุนนานจังวะ ขอดูก่อนว่ามันซ้ำหรือเปล่านะ อ่า ไม่ไกว ไม่ไกว อย่าให้ซ้ำ ขอร้องอย่าซ้ำเลย นะฮะ มาต้ามีแล้ว มาซิยาวมีแล้ว เมนยูผมมีหลายตัวเหมือนกันนะ ฟีเจอร์ ไม่ไกวอยู่ไหนอะ นี่ไงไม่ไกว ไม่น่าซ้ำมั้ง ไม่ซ้ำก็ดีนะ ไม่ซ้ำก็ดี โอเคไม่ซ้ำละ อัพเวลกันดีฝ่านะผม ไม่ซ้ำเราอัพเวลดีกว่า เรดฟอร์ด โอ้โห อย่างเซ็งเลย ไป ไม่ไกว เอาห้าดาวไปเลยหนึ่งอัน ตันไหมล่ะ ห้าดาว ตันไหมล่ะ ตันนะผม เก้าห้า อืม เก้าห้าว่ะ นะฮะ เก้าห้าว่ะ ก็ไม่ได้ดีมาก แต่ก็ไม่ได้แย่นะฮะ ก็ไม่ได้แย่นะ นะผม ก็โดด เก้าห้า เลยนะ ไม่ได้แย่ครับผม โอเค แต่ที่แย่กว่านั้นก็คือได้ตัวซ้ำไปแหละ แม่งโคตรแย่เลย <laughs> นะผม โอเค เนี่ยวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะผม ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ งั้นก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.